สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักประวัติของเซบาสเตียนลีสามีสายเปย์ของดิวอริสราทำอะไรทำไมถึงรวยขนาดนี้ ชีวิตดีๆ ดูแลภรรยาประดุจเจ้าหญิงเลย ช่วงนี้ชาวเน็ตก็จะ search หาชื่อเซบาสเตียนลีสามีหนุ่มของนักแสดงสาวสุดแซ่บดิวอริสรา กันแบบรัวๆหลังจากที่ฝ่ายชาย ลงทุนสร้างสปาห้องซาวน่าห้องเสริมสวย ให้เป็นของขวัญวันเกิดของคุณภรรยา คุณสามีเป็นสายเปย์ขนาดนี้ ไม่แปลกที่หลายคนอยากจะรู้จักประวัติส่วนตัวของหนุ่มคนนี้ ว่าทำอาชีพอะไร ทำไมถึงมั่งคั่งร่ำรวยขนาดนี้ เซบาสเตียนลีเป็นหนุ่มชาวไต้หวัน เกิดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปัจจุบันอายุน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับดิวอริสรา เขาเรียนจบสาขาการโรงแรมและปัจจุบันทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องเดินทางและร่วมงานกับหลากหลายประเทศทั่วโลก และปัจจุบันเขาประจำอยู่ที่ประเทศไทยเรียกว่ารวยอันดับต้นๆเลยทีเดียว หลายคนที่ติดตามอินสตาแกรมของเซบาสเตียนจะเห็นว่าเขาไปมาแล้วหลากหลายที่ทั่วโลกไม่ว่าจะด้วยงานหรือท่องเที่ยวส่วนตัว อีกทั้งรูปถ่ายของเขานั้นก็สามารถเป็นบล็อกเกอร์ได้อย่างสบายๆ เป็นคนที่รักการท่องเที่ยวมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากเซบาสเตียนจะหลงใหลการท่องเที่ยวแล้ว ยังชื่นชอบในรถยนต์ซุปเปอร์คาร์มากอีกด้วย เขามีรถซุปเปอร์คาร์มากมายหลายคันทั้งที่บ้านที่ไต้หวันและที่ประเทศไทย ทั้งยังได้ถูกเชิญไปทดสอบสมรรถภาพรถรุ่นใหม่ๆ test drive อยู่เสมออีกด้วย ความสัมพันธ์ของเซบาสเตียนและดิวอริสราเริ่มต้นจากการที่เซบาสเตียนเป็นเพื่อนกับแฟนเพื่อนสนิทของดิว ทำให้ทั้งคู่มีโอกาสได้พูดคุยกันและเปิดตัวว่าคบกันเมื่อช่วงเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ กระทั่งคบกันมาถึงปัจจุบันเลย ดิวอริสราเปิดเผยว่าเซบาสเตียนเป็นคนที่มีระเบียบสูงมาก โดยความที่เรียนการโรงแรมมาดังนั้นเขาจึงจัดทุกอย่างในห้องให้เหมือนโรงแรม รวมไปถึงการปูเตียงและการพับผ้าเช็ดตัวด้วย อีกทั้งยังต้องเรียงขนาดน้ำในตู้เย็นให้ฉลากหันออกและปริมาณน้ำเท่ากันทุกขวด ส่วนตอนไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันเซบาสเตียนก็จะเป็นคนทำโปรแกรมเที่ยวลงตาราง Excel มาให้เลย แต่ละที่ที่ไปก็ดีมาก น่าอิจฉาดิวอริสราเป็นที่สุดเลยนะทุกคน ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้รถด้วยค่ะขอบ